ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โรงเรียนบ้านเนินเสาธง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนบ้านเนินเสาธง ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลตะพง อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง เปิดสอนชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ข้อมูลนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ คน ประกอบไปด้วย อนุบาลจำนวน สามสิบ คน ประถมศึกษาจำนวน แปดสิบสี่ คน ข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คน ประกอบไปด้วย ผู้บริหารสถานศึกษา นางคณิตสรเมืองแสน ข้าราชการครูจำนวน เก้า คน พนักงานราชการจำนวน หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง งบกองทุนไฟฟ้าจำนวน หนึ่ง คน และนักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน ข้อมูลพื้นฐานที่นำไปสู่การพัฒนา หรือแก้ปัญหาตามบริบทของโรงเรียน หนึ่ง ครูบางรายวิชามีการใช้รูปแบบการสอนแบบเดิม ที่ขาดกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สอง นักเรียนขาดกระบวนการคิด ไม่สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สาม นักเรียนขาดการทบทวนการเรียนรู้ เนื่องจากนักเรียนส่วนใหญ่ไม่ได้อาศัยอยู่กับบิดามารดา จากปัญหาดังกล่าว จึงนำไปสู่การพัฒนาและแก้ไขปัญหา โดยได้จัดทำโครงการนิเทศภายในขึ้นอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง รูปแบบกระบวนการหรือโมเดลที่นำมาใช้ในการพัฒนาตามบริบทของโรงเรียน โรงเรียนบ้านเนินเสาธงจึงนำนโยบายและจุดเน้นที่สำคัญของสพประยองเขตหนึ่ง ระยอง One Plus Model มาจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และบูรณาการนำไปสู่การปฏิบัติในการพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านเนินเสาธง โดยใช้ บี เอ็น เอส ที New Model B Brainstorming การระดมความคิดจากคณะครูและบุคลากร เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันในการวางแผน เพื่อเตรียมความพร้อมในการนิเทศและรับการนิเทศ N Need ความต้องการตามวัตถุประสงค์ของการจัดการศึกษา เพื่อปรับปรุงการเรียนการสอนของครูให้มีประสิทธิภาพ
อ่าอย่างแรกคืออะไร
ให้บรรลุตามจุดหมาย
อย่างที่สองกระดานโค้ดกระดานโค้ดเอาขึ้นมาค่ะ
เพื่อพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้มีคุณลักษณะ และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ทุกกลุ่มได้เลย
มีอาชีพมีงานทำสามารถพึ่งตนเองได้
ต่อไป ปากกาเมจิกปากกาเมจิก
S Strategy กลยุทธ์นำความสำเร็จ โดยการนำกระบวนการนิเทศ การเรียนการสอน มาชี้แนะ มาแนะนำ ให้ความช่วยเหลือ เพื่อปรับปรุงการเรียนการสอนของครู อันที่จะทำให้เกิดคุณภาพของผู้เรียน เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ T Talk การพูด มีการนำผลการนิเทศ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หรือ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น N Norm มีบรรทัดฐานแบบอย่างที่ดี มุ่งสร้างความดี มีมาตรฐานเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทุกภาคส่วนอย่างกว้างขวาง ทั้งภายในสถานศึกษาและภาคีเครือข่าย E Effective มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล กระบวนการนิเทศเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล W Wonderful ดีเยี่ยม มีความเป็นเอกภาพในการดำเนินงานต่างๆของสถานศึกษา ซึ่งทำให้สถานศึกษาได้รับผลงานมากมาย สอง เป้าหมาย วัตถุประสงค์ ประโยชน์ที่เกิดแก่โรงเรียน ครู และนักเรียน เป้าหมาย เพื่อช่วยให้ผู้บริหารสถานศึกษา และครูผู้สอนเกิดการปรับปรุง พัฒนาการจัดการเรียนที่มีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาหลักสูตร และการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน ทันต่อเหตุการณ์ ความเปลี่ยนแปลงทุกด้าน สองจุดสอง วัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้ครูพัฒนาการเรียนการสอนให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีการวัดประเมินผลอย่างมีคุณภาพ เพื่อส่งเสริมให้ครูได้พัฒนาและปรับบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน เพื่อช่วยเหลือครูในการแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนการสอน และเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนให้เข้าสู่มาตรฐานที่กำหนด สองจุดสาม ประโยชน์ที่จะเกิดแก่โรงเรียน ครู และนักเรียน ในด้านโรงเรียน โรงเรียนของเรามีประสิทธิภาพทั้งด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากร มีศักยภาพในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และมีคุณภาพและมาตรฐานตามที่กำหนด ด้านครู ครูผู้สอนทุกคนในโรงเรียนมีความรู้และความสามารถในการต่อยอดการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning โดยใช้นวัตกรรมการสอนเชิงรุก ครูผู้สอนสอนได้ตามตรงเป้าหมาย และมีการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ ด้านนักเรียน นักเรียนได้พัฒนาตนเองรอบด้านเต็มตามศักยภาพ ตามความสนใจ ความถนัด ความต้องการ เหมาะสมกับวัยของตน นักเรียนมีนวัตกรรมที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดในการศึกษาต่อในระดับสูงขึ้น สาม วิธีการดำเนินการที่เป็นรูปธรรม รวมไปถึงการวางแผน โครงการ คำสั่ง ขั้นตอน วิธีการ กิจกรรม ปฏิทิน ความถี่เป้าหมาย เครื่องมือ นวัตกรรม การใช้เทคโนโลยี พี แอล ซี บทบาท และการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง สี่ การกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผล โรงเรียนของเราได้มีการนิเทศ ติดตาม ประเมินผล เพื่อนำผลมาปรับปรุง พัฒนาให้มีความเหมาะสม สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา มีการดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ตามปฏิทินการนิเทศ โดยใช้เครื่องมือในการนิเทศการเรียนการสอน เพื่อนำผลมาปรับปรุง พัฒนา การจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และส่งเสริมการให้ครูจัดทำรายงาน การประเมินตนเองเพื่อเป็นข้อมูลในการจัดทำ เอส เอ อาร์ ของสถานศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษา ความก้าวหน้าหรือความสำเร็จของการดำเนินการ ข้อเสนอแนะในการนำผลไปใช้หรือประยุกต์ใช้ โรงเรียนบ้านเนินเสาธงได้บริหารการเปลี่ยนแปลงในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมให้ครูผลิตสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนที่เหมาะสม ทำให้ครูผู้สอนได้รับการพัฒนาวิชาชีพ เพื่อใช้ในการแก้ปัญหา หรือพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น คณะครูได้นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ มาขยายผล เปิดโอกาสให้คณะครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ หรือพัฒนากระบวนการทำงานของครู เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับผู้เรียน ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ได้นำความรู้ ข้อเสนอแนะจากการนิเทศภายในสถานศึกษา ประยุกต์เพื่อปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน โดยให้ครูเป็นโค้ช คอยแนะนำนักเรียนให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างอิสระด้วยตนเอง มีการทำงานแบบมีส่วนร่วม ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี โดยชุมชน ผู้ปกครอง และภาคีเครือข่าย นำผลที่ได้มาประยุกต์ในการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ลงมือทำผ่านการสืบค้นจากสื่อที่หลากหลาย และนำการประยุกต์ไปใช้ในชีวิตจริง ทางโรงเรียนของเราได้มีการดำเนินการเพื่อพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ โดยมีการวิจัยในชั้นเรียน มีสื่อ เทคโนโลยี ที่พร้อมต่อการเรียนรู้ หก ปัจจัยที่มีผลต่อความสำเร็จ หกจุดหนึ่ง ส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีการพัฒนาตนเอง คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาได้เข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา เพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ มีทักษะและคุณลักษณะที่เหมาะสมกับตำแหน่ง หกจุดสอง ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning และการใช้เทคโนโลยี ครูสวมบทบาทเป็นผู้ชี้แนะ หรือเป็นโค้ชในการให้คำแนะนำ ใช้การตั้งคำถามเพื่อให้นักเรียนได้คิด ได้หาวิธีแก้ปัญหาด้วยตนเอง ครูพัฒนานักเรียนให้มีสมรรถนะที่พร้อมและสามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทางโรงเรียนของเราได้นำนักเรียนไปศึกษาแหล่งเรียนรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น สู่หลักสูตรท้องถิ่นของสถานศึกษา การทำข้าวหลาม มีแปลงเกษตรพอเพียงของสถานศึกษาให้ผู้เรียนได้ปลูกและฝึกการจำหน่ายของผู้เรียน โรงเรียนบ้านเนินเสาธง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้รับชมวิดีทัศน์ การขับเคลื่อนโครงการนิเทศภายในสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของโรงเรียนบ้านเนินเสาธง ขอบพระคุณค่ะ